Stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low.
โอเคครับวันนี้ทุกคนวันนี้ผมอยู่ในเกม PUBG New State เฮ้ยก็ล้อเล่นล้อเล่น ตอนนี้ผมได้ costume เมงูมิมาครับจากในเรื่องอะไรมหาเวทผนึกมารอะไรเงี้ยแหละท่านผู้ชม ไอ้นี่ อันนี้เป็นชุดเช่านะครับ โอเคเริ่มเกมกันแล้ว <laughs> เริ่มเกมกันแล้วเริ่มเกมกันแล้วไปเลยท่านผู้ชม โอเค วังนี้เราก็จะโดดเมื่อโดดร่มไปถึงพื้นนะต้องรอดูกันท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกๆท่าน เฮ้ยเดี๋ยวครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลงไปเรื่อยๆโอเคลงแล้ว โอ้จะไม่พูดให้เสียงมันเนิบช้าไม่งั้นมันจะน่าเบื่อต้องพูดให้มันดูตื่นเต้นหรือเต้นนะโอเค ชึบลงมาแล้วโอเคท่านผู้ชมเราจะไปเก็บปืนกันเฮ้ยเราได้ปืนอะไรไหมเราไปดูบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นมีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยบ้านหลังนั้น โอเคได้ปืน AK เปล่าวะได้อยู่ เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเฮ้ย มีอะไรไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวปืนนี่อีกปืนยิงรัวโอเค ไปเลยเนี่ย โอเค บ้านหลังนั้นจะมีอะไรไหม หยิบกระสุน เยี่ยม เดสโคป เยี่ยม ตอนแรกเห็นลูกซองแต่จะไม่เอาดีกว่าเอาเป็นเอาตัวหลังดีกว่าน่ะบางทีไปกลางทางอาจจะเจอที่ดีกว่านี้นะ แต่คิดได้กระสุนเพิ่มอีกแล้วเฮ้ยใครยิงอ่ะ อย่ายิงฉันนะ อีจ้าเสร็จฉันละ ธรรมดาที่ไหนล่ะ มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย โอเค แค่นี้เองเหรอ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้ว เราจะไปสำรวจเมืองข้างหน้ากัน ช่างเหอะตอนแรกเหมือนผมเห็นอะไรแวบๆในบ้านนะไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหม แต่ตอนนี้ผมเห็น airdrop ตกนะครับท่านผู้ชม โอเค ก็ต้องไปดูเรื่อยครับท่านผู้ชมจะไปรอเชื่ออะไรทำไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ เพราะว่าต้องมีคนบุกสอยหลังผมเนี่ยแต่ผมไม่กลัวนะ เมงูมิซะเปล่า พระรองในเรื่อง มหาเวทผนึกมารนะ ก็กำลังนึกอยู่ไม่ได้ดูหรอกแต่ผมเคยเห็นน่ะ เห็นพระเอกเห็นเรื่องมันคล้ายนารูโตะบุคลิกของไอ้คนนี้มันจะคล้ายซาสึเกะพระเอกจะคล้ายนารูโตะ อาจารย์โกโจเหมือนคาคาชิแล้วก็นางเอกชื่อเลยนะที่คล้ายซึกุระแต่ดีกว่า เอ้ามันมีคนมาแลกเปลี่ยนของแล้วนี่ ที่กูได้อะไรไหมโอ้ได้กระเป๋าเวล3ยังดีอยู่ดีอยู่ เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแป๊บๆนะ ตาฝาดมั้ง ตาฝาดใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลยไปเถอะ เฮ้ยกูว่าแล้วกูไม่ได้ตาฝาด นี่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  เอ๊ะปืนนี่มันไม่ได้ยิงรัวเหรอเนี่ย อีกแล้ว ตอนนี้ผมเอา sniper มาแล้วครับ เดี๋ยว sniper ฉันไปกินหน่อย ปัง ปัง โอเค โอเค เรียบร้อย sniper ถือว่าดีอยู่ โอเคตอนนี้ ผมได้นี่แล้วเจอ airdrop แล้วผมมาทันพอดีเลย โอเค เปลี่ยนปืนก่อนปืนนี้กระสุนเยอะอยู่นะ อ้าวเฮ้ยมาจะแกมาช้าไปแล้วแตกเท่าไหร่นะ แตก5โอเค จะมีอีกไหมเนี่ย เฮ้ยได้ยานี่ ยาดีเลย ยาชั้นดี โอเคโอเค โอเค เหมือนเสียงอยู่ข้างนอกนะ อ้าวมีจริงด้วยแตก6แล้ว แตก6สวยพี่สวยตอนนี้ผมเก็บได้6คนแล้ว เราจะเอาชีวิตรอดจนถึงที่หนึ่งกัน สูสิ นี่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 ดูดูดู มันเขาจะเฟี้ยวอ้าวล่วงแล้วล่วงเร็วจัง เฮ้ยมันมีอีกเหรอนี่นี่นี่แพ้ซะ โถ่เอ้ยคิดจะฆ่ากูฉันเหรอแกมันยังกระจอกไปเว้ยยังเร็วไป10 ปีเว้ยเพื่อน ที่แกจะชนะฉัน โอเค ตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายแล้วเราจะลุ้นกันว่าใครจะชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 เอาดอกละเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยโอ้พลาดเยอะเฮ้ยเอ้ยไม่โดนอีกใครยิงเนี่ย นั่นมันอยู่นั่น เออไม่โดนอีกโหยิงโอ้โหไม่โดน ตุ้มไม่โดนอีกเออไม่โดน โดนสักทีสิฟ้าเออโดน1นัดแล้ว เออ โอเค เดี๋ยวนี้เราต้องไปบวกกับมันแล้ว ตอนนี้ วัดใจกันเลยครับท่านผู้ชมวัดใจกันเลย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วัดใจเลยครับท่านผู้ชมนั่นๆมาตรงนู้นละมาตรงนู้นละเฮ้ยกล้องหมุนไม่หมุนนะเฮ้ย เออยิงยิงยิงปัง ฮ่าฮ่า winner winner chicken dinner แบบไวๆไก่ร้อนๆแน่ ชนะด้วยรูปปั้นทองคำด้วยเย่โอ้เย่เอาเย่ bye ท่านผู้ชมขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วกันเนี่ยของมันก็ดีอยู่นะ เย่ เย่ผู้ปั้นอย่างเท่